ก็อันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่เอามานะคะ
เฮ็ดเองบ่แม่เฮ็ดเองบ่นี่
พ่อผู้ใหญ่เอามา
เฮ็ดเองอันนี้มื้อนี้นะ
ป้าคำใสก็มีลาบ
อ๋อแล้วลาบเรา
มันครบแล้ว
นี่ค่ะ
อ๋อ
สม
แล้วก็
ของแม่คำใสลาบ
ปีแล้ว
จ้าของแม่
ได้ละปากแล้วเรา
อุ้ยยายอันนี้คือแต่งตัวงามแต่เจ้าสิไปไสนี่
โอ้ย
มาแล้วว่าปลาแห้งน่ะ
ไปหาผู้ชาย
เข้าไปเจรจาธุรกิจ
กำลังว่าจะไปเอา
อู้
โอ
ย
อันนี้นะเอาออกซะนะ
้
ยืนเอานะ
อืม
เอาไปออกผู้
อ่า
โอ้ยโชคดีจังเลย
อุ้ยอุ้ย
นั่งนั่งนั่ง
อุ้ยนี่ผักหยังผักหยังนี่
แล้วเอาออกไป
ยายนั่ง
นี่ผักหยังนี่
นั่งเลยนั่งเลย
อันนี้ผักกระโดโตนหรือเปล่าหรือผักอะไร
โอ
โอ้ยเราไม่ได้
นี่
้
เอาอัน
จักหดผักค่อยกะ
คลิปเราคืบเลยเรา
ซื้อมาเบิด
เอาไปเอามา
แอดแอนทำขนมจีนเจไว้นะฮะ
ก็โอ้โห
เอา
เดี๋ยวไปกินขนมจีนเช้า
อุ้ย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 
ทำไมไม่กิน
นี้ นี่ค่ะ โอ้
อร่อยมากนะคะ
นี่ อ่ะเจ้าบ้านไม่มากิน
เจ้าบ้านนี้แล้วเยอะแล้ว
เจ้าบ้านทำไมหนีไปอยู่นั่น
ปลูกเองเนี่ยอยู่นี่เรากินเลย
นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะเอามาจากตลาดบอก อร่อยมากเลยนะคะ ดูคนกินนะคะ
อืม
แล้วก็ป้าคำใสด้วย
<laughs>
อันนี้ไม่กิน
อันนี้มีของกินแล้วค่ะ มีขนมจีนทำไว้เมื่อคืน
อันนี้อันอย่างเนี่ย อันนี้คือ
ทำขนมจีนไว้เยอะเลย
น้ำพริก
น้ำพริก
ขม
โอ้ดูดอกไม้สวยงาม
น้ำพริกขม
จิ้มต้มผม
มาก
อ๋อ กินไม่เป็นน้ำพริกขม
ค่ะ
อ้าวกินไม่เป็นเหรอคะ
อันนี้ลาบ
เดี๋ยวเราไปอุ่น
อืม
อะแอเนี่ย
ขนมจีนกินนะคะเช้านี้ นะขนมจีนโอ้โหดอกไม้งามมากงามจริงๆ
กินนางเข้มมาสุเจ้าน่ะ
หนังเค็มเอามาเฮิน
ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ลาบ อ่ะพี่โจเรียก FC กินข้าวด้วยพี่โจ
ของกินเยอะแยะเลยเนาะ
นี่ค่ะ
เป็นแต่ด้วยเนาะกับข้าว
จ้า อุ
กับข้าวเยอะไง
้ ยกับข้าว
ให้เจ้าของเขาร่ำรวยมหาศาลเนาะ
มีหมูทอด
หมูทอด
มีแกงไก่
แกงไก่แล้วน่ะ
มีลาบ ลาบอะไรพ่อ
โอ้ลาบเป็ด
ลาบเป็ด มีน้ำพริกขม
โอ้
อันนี้
ลาบหนู
ลาบหนูแล้วก็ต้มปลา
จ้ะ
โอ้ยกับข้าวหกอย่าง
แล้วก็เนื้อแห้ง
เนี่ยอร่อยเลย ดีแล้วที่เราไม่ตำเจียวถ้างั้นก็มาตำกัน
อืม
เนาะ
คุณยานคุณไป
โอ้ยลมแรงลมแรง โอ้
โอ้
ยโอ้ย
กับข้าวไปหมดเลย
บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้
มันล้มเนาะ
โอ้ลมแรงมากเมื่อกี้นะฮะ
ต้มไก่ก่อนนะคะนี่ต้มไก่ต้มไก่
นี่นะตาพูนแม่
ต้มเนื้อ
อ๋อต้มเนื้อเหรอ
ห้าพันอยู่กองเรา
เครื่องในเครื่องใน
อืม
อันนี้เอาบอสเด็กอันนี้ล้มนี่
ขาเบาไง ลมแรงมาก
ลุง
กล้องล้ม
มากินข้าว
มากินข้าวเยอะแยะ
แล้วครบบดได้
โอ้ยลืม ได้ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้น่ะ
อือหือ
แม่เอาใหม่ดิแม่
เอาซุกมา
อุ้ยเดินออกแป๊บเดียวเอง
มากินข้าว
แล้วออกก็ล้มเลย
ทันมา โอ้ยร้อนแล้ววันนี้เนาะ
ฮะ
เที่ยง
นี่เลย
เอาบ้านหลังนั้นไง
โอ้
ไม่รู้อะ
ลาบลาบ
สงสัยสกูตเตอร์มัน
วันนี้เรามีลาบ
โดนน้ำเข้าไอ้
ลาบปาก
แบตมันหรือเปล่าเนี่ย
ลาบปากโชค
<laughs>
มันติด
ถือว่าลาบปากวันนี้เราโชคดี
ไม่กำลังชาร์จอยู่พ่อ
อืม
เราไปไหนปลอดภัย
เนี่ย
อืม
เออกำลังชาร์จอยู่ คอยดูว่ามันจะ โอเคไหมถ้าไม่ติดเดี๋ยวก็ต้องพาเขาไป
แซ่บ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 มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันนะคะ
นิกกี้ มาแล้วจอมปวนมาแล้ว
แต่แบตมันไม่น่าเนี่ยเนาะพ่อเนาะเพราะมันเพิ่งมาเองเนาะมันยังมาถึงปีเลย เนาะ
ก็เป็นนะ
เนาะลุงจิมเนาะแบตเตอรี่ไฟฟ้าน่ะ
พอให้พี่นิกนะ
เรื่องหัวขั้วมันจะก็
ไฟฟ้าเดี๋ยวกำลังชาร์จอยู่มันติดไหมอ่ะ
เอานิก นิกอาแม่เอาให้ อืม
เพราะเราก็เอาไอ้นั้นปิดไว้อย่างดีเลยไอ้ที่แบตมันอ่ะ ไม่ให้น้ำมันเข้า ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะชาร์จไว้ทั้งวันเลยเมื่อคืน
ไปมันประชาเนาะ
สาวคำสายกินข้าวแซ่บแซ่บ
ลูกกุญแจมันก็
อืม
เปิดมามันกิ้งแล้วก็แล้ว
มันไม่ติดเดี๋ยวลูกกุญแจแต่มันมีไฟอยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆมันคืออะไรลุง
มะเขือปลูกที่ไร่ภูหลวงบ่ มะเขือจากไร่ภูหลวง
มะเขือผักบุ้งเดี๋ยวเราไปเอาเลยบอก
ไอ้
เยอะแยะ
เขือผักบุ้ง
อืม
ยาวเด้อผักบงมาเด้อ
ไฟฟ้า
คอยว่าคอยสิย่างไปอยู่คอยยังย่างบ่ฮอด
สือเด้อ
ผักบุ้งเป็นแปลง
เหรอ
อืม
เราจะเดินไปอยู่นะเราจะเดินไปเอา
ยายืมรถนะเด้อ
เราจะเดินไปเอา
ลองชาร์จไปก่อน เดี๋ยวจะลองชาร์จดูก่อน
เพราะว่าเราไม่มีรถ ตื่นเช้ามาแล้วก็เดินดุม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 ไปเลย
พระนั้นมันได้น้ำอยู่บ่พอผู้ใหญ่
ลาบเป็ด
พระได้น้ำอยู่บ่
ได้กับหมดหลาย
ไอ้โยมันล่ม
บ่
บนลงน้ำ
เป็นยัง
ล้มไปหนึ่งแล้ว
มันล่มไปทาง
นะคะ
อยากซื้ออันนั้นมาปล่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ให้
ว่าไง
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ซื้อปลาบ่ซื้อหยัง
กินข้าวด้วยกันค่ะ
คุณลุงกวาดบ้าน
อืมหอย ตักหอยหยังเขาว่าหอยคือหอยขมนี่แหละแต่มันหอม หมู่ว่าเสียมาให้ก็เลยว่าเสียไปปล่อยไว้จ้ะ
จะปล่อยรอบมีอยู่นั้น
อืมนั่นล่ะเดี๋ยวมันมาก่อนมาจากกรุงเทพพู้
วันนี้ว่างงานนั่งผิงไฟ
ก็สั้นยก
ไปดูแล้ว
อืม
ถ้าเหลืออยู่17 นาทีกำลังสั่นบึ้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 น
อยากหา อยากหายแต่มันหล่นตุ๊บลง
เดือนหน้าไปผ่าเครื่องพ่อ
เจ้าที่อยากกินด้วยมั้ย
รถมอเตอร์ไซค์
งามเลย
อืมกินไปแล้วหน่อย
ไปหาเก็บเอา
มันลูกปืนมันเสียงพัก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 ข้างในมันแตก
อยู่สวน
ไม่เป็นรถประมูล
ไปไปนี่
ที่เป็นรถงาน
อืม
กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ
ประมูลแต่ว่าเขาเอามาอย่างดีเด้ เออ แต่ว่า หนูไม่ได้ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องมัน
3 นาทีก็พอฉัน ไม่ต้องเยอะ
เมื่อวานนี้เราไปขอผักชะอมมา
ก็เลยตอนแรกมันไม่มีเสียงเลยใช่ไหมทีนี้ก็บอกว่าอ๋อ
ซื้อไข่มาแล้ว ว่าเราไปซื้อไข่มาทอด
เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง ไม่ได้
อุ้ยหนาวอ่ะ
เปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องมันแห้งก็เลยมันมีแต่ผมจะแค่สอยอันนั้นน่ะ เลยต้องนัดผ่าเดือนหน้า ประมาณ 2,000 กว่าเกือบ3,000เลยบอกไม่เขาบอกว่าถ้าผ่าปุ๊บมันก็ มันเสียงมันก็จะหายไป เขาจะใส่อะไรนะก็โซ่น้อยๆที่มันอยู่ข้างในตัวเครื่องมันน่ะ เปลี่ยนตัวโซ่แล้วก็มันมีลูกอะไรอยู่ข้างในมัน
พอผู้ใหญ่
เมื่อวานนี้เปลี่ยนลูกอยู่รอบนอกแล้ว
อีพอฟื้นย้ายมาพี่แต่แล้ว
คือเขารื้อออกมาให้ดูหมดเลย
ย้ายมา อยู่บ้านกกอก
ไม่มันเป็นรถสายพาน
เออ
อีพอฟื้นจ้ะนะ
รถสายพานไม่มีโซ่หรอกแต่ว่าข้างในมันจะมีเครื่องอะไร
เปิดทะเบียนบ้านใหม่เหรอ
ยายอยู่หลังนั่นบ่
ตาที่อยู่ไอ้ตรง
อยู่หลังนั้นแล้ว
ซอยอะไรตรงเตางอยน่ะ
เราว่าเราไป
ร้านใหญ่ๆอ่ะ
เราไปเคียงข้างเจ้า
โอ้ยอันนั้นแกดูให้ดี
หมูทอด
มันลิ้นข้างใน
เออแกดูให้ดีแก
นี่ทำเองไหมหมูทอดหรือซื้อมา
เลย
กับไอเหี่ยว
เมื่อวานแกก็รื้อออกมา
สองคนย้ายมาแต่เหิงแล้วละฮะ
งานไปแล้วคือแล้ว
หมูแดดเดียวทำเองเหรอ
ไม่ได้บอกเพื่อ
ซื้อมา
หน้าวัดน่ะ
เป็นไง แม่
หน้าวัดนะยังไม่ถึงเตางอย
แม่ทำ
แม่ทำ
หน้าวัดซอยอะไรอะไรนะซอยอะไร
จริงเหรอ ทำไมไม่ทำเองทำไมให้แม่ทำ
ก็แม่อยากทำ
อืม อืม
แก
แม่อยากให้ลูกกินแม่ก็ทำสิ
บริการ
อืม
เมื่อวานนี้เรา
ใครทำมันนี่
ซอยแต่มันอยู่
แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
เออไม่น่าถึงอร่อย
พ่อผู้ใหญ่อยากให้เรากินพ่อผู้ใหญ่ก็ต้องทำ
ร้านอะไรเยอะ
ทำเอง
นั่นพ่อผู้ใหญ่ทำเอง
ทำเองเสียเงินเอง
อืม
เป็นผู้ใหญ่ที่ดี
อืม
เป็นผู้ใหญ่ที่ดี อยากให้ลูกบ้านกินก็ต้องทำมาให้กิน
แล้วเรา ได้ยินไหมเราก็รู้จักว่าปกป้องพ่อเรา
อืม
เข้าใจไหม
อื
<laughs> มีอะไร
ม
เดี๋ยวเราจะไม่ได้กิน
อืม
ถ้าไม่มีพ่อนี่โอ้หนาว
พ่อคือพ่อที่ดี ทำว่าพ่อ ไม่ว่าจะพ่อ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณนะครับ
หรือ พ่อผู้ใหญ่ก็ดี
โอ้
เสือกินแซ่บยามเช้า
คลิปก็
นี่มันมีอันนี้นี่
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ
3 นาทีพอฉัน
ขอบคุณมากนะคะขอบ